นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อ้างอิงว่ามีโพยก๊วน ฮั้วเลือกสวค่ะโดยมีรายชื่อระดับประเทศออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนซึ่งขณะนี้ก็ได้ให้สำนักงานกกต.ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแต่ไม่สามารถที่จะตอบรายละเอียดได้ต้องรอเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมกกต.ก่อนแต่ยืนยันนะคะว่าจะได้สองร้อยสวตามไทม์ไลน์ที่กำหนดเอาไว้เดิมค่ะ
เอาพร้อมครับพร้อมมากครับ
แต่หยุดก่อนไหม
พร้อมมากครับ พร้อมมากครับ พร้อมมาหลายครั้งนะครับ
นะคะ เราต้องมีการกำชับหรืออะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ กำชับกันตลอดเวลาครับ
อืม
คือสั่งการก็ออกมาเรื่อยๆครับ
นะคะ เราต้องมีความกังวลไหมคะ เพราะดูเหมือนกับว่ามีการร้องเรียนตลอด
ไม่ครับเราต้องแบบ ไม่นะครับ เราไม่กังวลครับเพียงแต่เตรียมให้พร้อมมากที่สุดนี่เองครับไม่กังวลนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มคนเสนอให้มีการเลื่อนการเลือกสวออกไปก่อนนั้นเพราะว่าสอกเขาเกิดการทุจริตและฮั้วกันแต่ประธานกกต.ก็ย้ำว่าเรื่องนี้ต้องดูข้อกฎหมายค่ะหากพิสูจน์ได้ว่ามีการกระทำผิดก็สามารถที่จะดำเนินการทางกฎหมายได้ทันทีโดยไม่ต้องมาสอยทีหลังแต่การดำเนินการทุกอย่างนั้นต้องดูข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ต้องดูว่ามีคำร้องอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ ขณะที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ได้ส่งข้อความในแอปพลิเคชัน ไลน์ ภายในของสำนักงานกกต.ถึงพนักงานและก็เจ้าหน้าที่ทุกระดับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นกับการทำงานโดยอีกหกวันก็จะถึงวันเลือกสวระดับอำเภอแล้วค่ะพร้อมกับอ้างอิงถึงแรงเสียดทานอาจจะมีรูปแบบเป็นไปตามลักษณะและก็พฤติการการแสดงออกของกลุ่มบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยมีแรงจูงใจทางการเมืองโดยรูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือเลื่อนหรือลากการเลือกสวออกไปค่ะรูปแบบที่สองก็คือล้มการเลือกสวและรูปแบบที่สามก็คือเลือกแต่กดดันให้ได้ผลตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ โดยนายแสวงระบุว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ขอให้เป็นแค่การคาดการณ์เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะย่อมไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองแต่ก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะรับมือแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเพราะว่าบ้านเมืองนั้นจะเกิดความเสียหายไม่ได้ค่ะแล้วก็ขอให้สำนักงานกกต.นั้นช่วยกันมอนิเตอร์กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเลือกสวในครั้งนี้ค่ะ